หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราได้มอบไว้เนี่ยโอ้เป็นปรัชญาที่สอดคล้องกับ วิถีแห่งพุทธของเราเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าท่านเนี่ย เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์นะเป็นผู้ที่บำเพ็ญบารมีในภพชาติเนี่ย ในการที่ให้พวกเราเนี่ย ได้มาเกิดร่วมนะแล้วก็ให้เราเนี่ยมีความผาสุกอยู่ในแผ่นดินนี้ นะที่เราเนี่ยโชคดีได้อยู่ในแผ่นดินที่มีพระพุทธศาสนาได้มีความอุดมสมบูรณ์ได้ไม่มีความเดือดร้อนเนี่ยก็เพราะบารมีของท่านถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้ทำบุญร่วมกับท่านมาก่อนเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่เราจะ ได้กลับมาเกิดที่นี่มีหลายๆที่ที่เกิดมาแล้วอดอยากหลายๆที่ที่เกิดมาแล้วเนี่ยอยู่ในสงครามมีหลายๆที่ที่เกิดมาแล้วไม่มีพระพุทธศาสนาไม่มีแนวทางที่จะทำให้เราเนี่ยรู้บุญรู้บาปไปจนถึงพระนิพพานนะให้เราภูมิใจเลยว่าเป็นเพราะบุญเก่าของเรามาดีและเราก็คงจะทำบุญบารมีมากับในหลวงของเรารัชกาลที่เก้าที่ให้เราเนี่ยมีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นทางสายกลางเป็นทางที่จะทำให้เราเนี่ย พอดีกับชีวิตนะ แล้วเมื่อไหร่พอดีเนี่ยมันก็จะเกิดความงดงามขึ้นมาทันทีเลยถ้าเราอยากจะรู้ว่าอะไรคือความพอดีหรือเป็นทางสายกลางอะไรเป็นเครื่องวัด ใจเราหรือเปล่า ใจเราวัดได้ไหม ใจเราวัดไม่ได้ โดยมากเนี่ยใจเราส่วนใหญ่เนี่ยมันไปตามกิเลสของเราไปตามความเห็นของเราไปตามความชอบของเราไปตามความอยากความพอดีของเราเนี่ยเราวัดไม่ได้เลยแต่ทางสายกลางเนี่ยไม่ใช่เราเอาใจเราไปวัดนะ ทางสายกลางเนี่ยเราเอา หลักธรรมไปวัด ให้เรายึดหลักอันนี้เลยนะว่าเราเนี่ยจะทำตามธรรม ไม่ใช่ทำตามใจแต่เมื่อไหร่ที่ใจเราเป็นธรรมเมื่อนั้นเนี่ย เราเอาใจของเราที่เป็นธรรมนั้นไปวัดได้นะให้เราเนี่ยมีหลักธรรมคำสั่งสอนอย่างน้อยๆก็หลักของทาน หลักของศีลห้าหลักของจารีตศีลในการดูแลทิศทั้งหก ที่เราเนี่ยจะทำหน้าที่การงานของเราให้ถูกต้องเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นหลักเกณฑ์มีมาตรฐานไม่ใช่หลักที่เราเนี่ยตัดสินโดยเอาใจของเราเป็นเกณฑ์อย่างเดียวเราต้องเอาใจที่เป็นธรรม ก็คือเอาพระธรรมเนี่ยแหละเป็นเกณฑ์ในการที่ทำให้เกิดความพอดีและก็ความพอเพียง อันนี้สำคัญนะบางคนเนี่ยบอกว่าอันนี้พอดีพอดีฉันเนี่ย <laughs> แต่ไม่ใช่พอดีเธอ นะแล้วมันก็เกิดความขัดแย้ง เกิดปัญหา นะงั้นตัวเนี้ยเราจะพอดีได้แล้วก็เป็นหลักเดียวกันเนี่ยก็จะต้องเป็นพอดีตามหลักธรรม เป็นพอดีที่เป็นตามหลักในการให้ เป็นพอดีในการที่เป็นหลักของศีลธรรม ดีไหม งั้นคำว่าพอเพียงและเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่เราเนี่ยเข้าใจง่ายนิดเดียวเลยว่าหลักเนี่ย เราจะใช้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตใช้ทางสายกลางนะที่เป็นอริยมรรคมีองค์แปดในในการนำแล้วมันจะนำเราเนี่ยไปจนกระทั่งถึงออกจากสังสารวัฏหรือพ้นจากทุกข์ได้เลย อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราตามในหลวงของเราในหลวงเราตามใครตามหลักของใคร หลักของพระพุทธเจ้าใช่ไหมงั้นสิ่งที่ท่านนำมาสอนสิ่งที่ท่านนำมาให้เราเนี่ยเป็นยึดหลักปฏิบัติเนี่ยก็เพราะว่าท่านเนี่ย มีแนวทางที่มั่นคงแล้วในพระศาสนานี้ในแนวทางของพระพุทธเจ้า งั้นก็เลยไม่ผิดเพี้ยนจากความเป็นจริงงั้นงั้นการที่เราเนี่ยทำตามเราก็เหมือนกับได้ทำตามพระบรมศาสดานั่นเองนะ